อ่ะนอนตรงนี้ลูกตึงตึงลงตรงนี้นะลูกนะ โอ้ยตึงตึงกลับมามา นอนลงลูกนอนลง นอนลงนะคะ ตึงตึงอ่ะตึงตึงลงตรงนี้เลย ตึงตึงลงตรงนี้เลย ตึงตึงกับแม่เลย คนเก่ง ตึงตึงกับแม่เดี๋ยวแม่แคะหูให้เนาะลูกเนาะ มาแคะหูกันมาลูกมา เดี๋ยวแม่แคะหูให้เนาะ มาแคะหูนี่ เพราะว่าหนูยังไม่ได้แคะหูเลยวันนี้ คันหูไม่รู้เป็นอะไรเนาะ ไม่แคะหูเหรอลูก แคะหูก่อนอาบน้ำยังไม่ได้แคะหูเลย มีขี้หูหรือเปล่า เออทำไม่แรงแล้วลูกทำเบาๆทำเบา <laughs> ไม่ไปอยู่กับแม่ ที่นี่ก็อยู่กับแม่นี่ ไหนมีขี้ตาด้วย มีขี้ตาด้วย โอ้ยซิดนีย์คนเก่งของแม่ ซิดนีย์คนเก่งของแม่ ไม่ไปอยู่กับแม่นี่ อยู่กับแม่นี่ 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ซิดนีย์ หนูชื่อซิดนีย์ค่ะ หนูชื่อซิดนีย์ค่ะทุกคน ซิดนีย์เป็นลูกสาวของมาม่านี่แหละ ใช่ไหมอ๋อซิดนีย์คนเก่ง จะไปไหนลูกจะไปไหนหนูจะไปไหนคะ
Oui, mais oh, elle aime bien appuyer son nez comme ça.
Comme ça?
Ouais. Massage quoi. Aussi l'oreille.
ซิดนีย์กลับไปนอนบ้านนู้นนะลูกนะ คืนนี้หนูไม่ได้นอนกับแม่แล้วนะลูก เราไม่รู้ว่าเราจะเจอกันอีกเมื่อไหร่นะลูก ซิดนีย์ หนูอย่าซนนะลูกนะ หนูไม่อยู่กับแม่แล้วหนูอย่าซนนะลูกนะ ซิดนีย์ ซิดนีย์จ๋า หนูไปอยู่บ้านนู้นกับพี่พิมพ์หนูอย่าซนนะลูกนะ แล้วเราไม่รู้จะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่นะลูกนะ ซิดนีย์ต้องเก่งนะลูกนะ ฮะ รู้ไหม ซิดนีย์ หนู ไปอยู่กับพี่พิมพ์นะ นะลูกนะ โอ้ยแม่คิดถึงหนูละ มาให้แม่กอดหน่อยมาลูกมา ซิดนีย์ มาหามาม่ามาลูกมา หนู อีก10 นาทีซิดนีย์ต้องกลับบ้านแล้วนะลูกนะ ซิดนีย์ไปอยู่บ้านโน้นแล้วนะลูก ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ ซิดนีย์จ้า ยังไม่ได้แคะขี้หูเลยนั่น ซิดนีย์ต้องกลับไปอยู่บ้านนู้นค่ะ สาวตุ้มก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เจอซิดนีย์อีกเมื่อไหร่ เพราะว่าไม่มีโปรแกรมว่าจะมาอยู่ที่นี่เนาะ ปกติเขาก็จะอยู่กับลูกสาวสาวตุ้ม อยู่กับน้องพิมพ์ ทีนี้ซิดนีย์จะมาที่นี่เวลาน้องพิมพ์เขาไม่อยู่ แต่ตอนนี้เขากลับมาแล้วก็ซิดนีย์ก็ต้องกลับไปบ้านนู้น ส่วนใหญ่ซิดนีย์ก็จะอยู่บ้านคนเดียว เพราะว่าพี่พิมพ์เขา ยุ่งเนาะเขาทำงานยุ่ง หรือเลิกจากงานเขาก็แวะพบเพื่อนฝูงเขาบ้างอาจจะกลับบ้านค่ำซิดนีย์ก็จะได้กินข้าว ไม่ค่อยจะตรงเวลาเท่าไหร่ ถ้าอยู่กับสาวตุ้มนี่ซิดนีย์ก็จะได้ เจอกับสาวตุ้มทันทีหลังจากสาวตุ้มเลิกงานมาเนาะ Qu'est-ce qu'il y a ซิดนีย์ เปล่า Montre la tête, il est où? อะ
Sydney.
โอ้ baby ไม่อยากกลับบ้านเหรอลูก
Oh là là!
โอ
Cacher la tête comme ça.
้
Hein?
โอ้
Fais-moi un bisou. Non, je te laisse tranquille. Allez, rentre dans ton sac.
ไปแล้วเข่าทุงแล้ว
Hein?
เข่าทุงแล้ว
Ton petit sac? Ton petit sac?
ซิดนีย์แม่มานอนตรงนี้เหรอลูก หืม มา มานอนตรงนี้มา เอา
Gros chat.
Parle, mon petit chat. Parle, mon petit chat. Tu fais un petit câlinou? Mmh. C'est là.
อืม
Ça aussi, ça aussi. Bon, merci pour ça. Ah. Ah, poupette.
โอ้ ไม่มีแล้ว
Sid, no.